วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2 เรื่องคำควบกล้ำลอ โดย ครูแตงไทยระหาร
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูแตงอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับการเรียนภาษาไทยในคลิปนี้ครูแตงก็มีสาระดีๆ เกี่ยวกับการเรียนภาษาไทยมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเนื้อหาที่คุณครูจะนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นั้น จะเป็นเรื่องของอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆ ไปรู้จักความหมายของคำควบกล้ำกันก่อนนะคะ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะที่นำมาควบกล้ำคือ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ประสมด้วยสระเสียงเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงควบกล้ำเป็นพยางค์เดียวกันนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องศึกษาความหมายของคำควบกล้ำให้ดีนะคะ เพราะว่าเป็นคำที่ค่อนข้างจะยาก และเด็กๆใช้ผิดวิธีกันมากเลยค่ะ และอีกประการก็คือ เด็กๆหลายคนเวลาอ่านคำควบกล้ำจะออกเสียงคำควบกล้ำไม่ได้ ฉะนั้นเด็กๆจะต้องหมั่นฝึกออกเสียงคำควบกล้ำให้ได้นะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ ครูแตงจะมาให้ความรู้ในเรื่องของคำควบกล้ำลอค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารู้ความหมายของคำควบกล้ำลอกันก่อนนะคะคำควบกล้ำลอ คือคำที่มีพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย ปอปลา ผอผึ้ง และพอพาน ควบกล้ำกับลอลิง ประสมด้วยสระเสียงเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงควบกล้ำเป็นพยางค์เดียวกันนะคะเด็กๆ วิธีการเขียนคำควบกล้ำลอ หรืออ่านคำควบกล้ำลอนั้น เด็กๆจะต้องหมั่นฝึกฝนออกเสียงคำควบกล้ำให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่ามีผลต่อความหมายของคำที่เด็กๆต้องการจะสื่อค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างคำและความหมายของคำควบกล้ำทั้ง 6 ตัวกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำควบกล้ำกลอกันก่อนนะคะ คำควบกล้ำกลอ คือคำที่มีพยัญชนะกอไก่ ควบกล้ำลอลิง ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ซึ่งครูแตงมีตัวอย่างคำมาฝากเด็กๆด้วยกันทั้งหมด 6 คำดังนี้นะคะ ได้แก่คำว่า กลาย กลับ กลืน กลิ้ง กลาง กล้วย นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆเท่านั้นนะคะ ยังมีคำควบกล้ำกลออีกมากมายเลยค่ะ เรามาต่อกันที่คำควบกล้ำตัวที่2นะคะ คำควบกล้ำขอไข่ลอลิง คือคำที่มีพยัญชนะขอไข่ ควบกล้ำลอลิง ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ครูแตงก็มีตัวอย่างคำควบกล้ำขอไข่ลอลิง มาฝากเด็กๆด้วยกันทั้งหมด 6 คำดังนี้นะคะ ได้แก่คำว่า คลุย โขลง ขลาด ขลัง เขลา คลุกคลิก เด็กๆ ลองฝึกอ่านคำควบกล้ำขอไข่ลอลิงอีกครั้งได้นะคะ เรามาต่อกันที่คำควบกล้ำตัวที่ 3 คำควบกล้ำคอลอ คือคำที่มีพยัญชนะคอควาย ควบกล้ำลอลิง ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ครูแตงมีตัวอย่างคำมาฝากเด็กๆด้วยกันทั้งหมด 6 คำดังนี้นะคะ ได้แก่คำว่า คลุก คลัง คลอง คลอด คล้าย เคลื่อน นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างคำควบกล้ำคอควายลอลิง ซึ่งครูแตงนำมาฝากเด็กๆเพียงแค่ 6 คำนะคะ ยังมีคำอื่นๆอีกมากมาย เด็กๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เรามาต่อกันที่คำควบกล้ำตัวที่ 4 คำควบกล้ำปลอ คือคำที่มีพยัญชนะปอปลา ควบกล้ำลอลิง ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ซึ่งครูแตงขอยกตัวอย่างคำควบกล้ำปอปลาลอลิงด้วยกันทั้งหมด 6 คำดังนี้นะคะ ได้แก่คำว่า ปลิว ปลุก แปลก เปล่า เปลี่ยน ปลื้ม เด็กๆ สามารถฝึกอ่านคำควบกล้ำปอปลาลอลิงได้อีกนะคะ เรามาต่อกันที่คำควบกล้ำตัวที่ 5 คำควบกล้ำผอลอ คือคำที่มีพยัญชนะผอผึ้งควบกล้ำลอลิงทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ครูแตงขอยกตัวอย่างคำควบกล้ำผอผึ้งลอลิง ให้เด็กๆดูด้วยกันทั้งหมด 6 คำดังนี้นะคะ ได้แก่คำว่า ผลัก เผลอ โผล่ ผลาญ ผลีผลาม ผลัด เด็กๆสามารถฝึกอ่านได้อีกครั้งนะคะ เรามาต่อกันที่คำควบกล้ำตัวสุดท้ายก็คือตัวที่ 6 คำควบกล้ำพอลอ คือคำที่มีพยัญชนะพอพาน ควบกล้ำลอลิงทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ซึ่งครูแตงขอยกตัวอย่างด้วยกันทั้งหมด 6 คำดังนี้นะคะ ได้แก่คำว่า พลาด พลิก พลอย พลุ เพลง เพลิน ซึ่งคำเหล่านี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆสามารถไปศึกษาเรื่องคำควบกล้ำลอลิงทั้ง 6 ตัวนี้ได้อีกเช่นเคยนะคะ โดยครูแตงก็แนบใบสรุปความรู้มาให้เด็กๆหลังท้ายคลิปนี้เด็กๆสามารถไปศึกษาและอ่านคำเหล่านี้เพิ่มเติมได้นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำลอลิงทั้ง 6 ตัวไปแล้ว แล้วช่วงต่อไปครูแตงจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมในช่วง ฝึกสมองลองตอบดู โดยครูแตงจะให้เด็กๆเรียงพยัญชนะให้เป็นคำที่ถูกต้อง เด็กๆอาจจะยังงงกับกิจกรรมนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าครูแตงมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดังนี้นะคะ ตัวอย่างการทำกิจกรรม โดยครูแตงจะมีพยัญชนะอยู่ในกรอบสีเหลือง ซึ่งพยัญชนะที่ครูแตงนำมาให้เด็กๆนั้น เรียงลำดับแล้วไม่สามารถอ่านได้นะคะ แต่ครูแตงจะให้เด็กๆช่วยครูแตงนำพยัญชนะเหล่านี้มาเรียงใหม่ให้เป็นคำที่ถูกต้อง ซึ่งคำที่ได้ก็คือคำว่า คลองนั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจกิจกรรมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพอจะเข้าใจกิจกรรมแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลย คำนี้คือคำว่าอะไรคะ เดี๋ยวครูแตงให้เวลาค่ะ คำตอบก็คือคำว่า กลางนั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกไหมคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆ ซึ่งคำว่ากลางนี้เป็นคำควบกล้ำกอไก่ลอลิงนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาต่อกันที่คำต่อไปกันเลย คำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย คำตอบก็คือคำว่า ขลุ่ยนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าขลุ่ยนั้นเป็นคำควบกล้ำขอไข่ลอลิงนะคะเด็กๆ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย ยอดเยี่ยมเลยนะคะ มาต่อกันที่คำนี้เลย เอ๊ะคำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ครูแตงให้เวลาค่ะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า แปลกนั่นเอง ซึ่งคำว่าแปลกนั้นเป็นคำควบกล้ำปอปลาลอลิงนั่นเองค่ะเด็กๆ มีใครตอบถูกไหมคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เรามาต่อกันที่คำนี้เลย เอ๊ะคำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย คำตอบก็คือคำว่า เพลงนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าเพลงนั้นเป็นคำควบกล้ำพอพานลอลิงนะคะ เด็กๆคนใดชอบร้องเพลงไหมเอ่ย ซึ่งครูแตงก็ชอบร้องเพลงเช่นเดียวกันค่ะ เรามาต่อกันที่คำต่อไปกันเลย คำนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ คำตอบก็คือคำว่า ผลักนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าผลักนั้น เป็นคำควบกล้ำผอผึ้งลอลิงนะคะเด็กๆ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ มาต่อกันที่คำต่อไปกันเลย เอ๊ะคำนี้คืออะไรนะ เดี๋ยวครูแตงให้เวลาเด็กๆนะคะ คำตอบก็คือคำว่า คลุกนั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกไหมคะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เรามาต่อกันที่คำสุดท้ายของช่วงนี้นะคะ คำนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ เดี๋ยวครูแตงให้เวลาค่ะ คำตอบก็คือคำว่า ปลิวนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าปลิวนั้นเป็นคำควบกล้ำปอปลาลอลิงนะคะเด็กๆ มีใครตอบถูกทุกคำไหมคะ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆ ถือว่าเด็กๆนั้นมีความเข้าใจเกี่ยวกับคำควบกล้ำลอลิงเป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะในช่วง ฝึกสมองลองตอบดู แล้วเดี๋ยวต่อไปครูแตงจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมในช่วงสุดท้ายกันนะคะ เรามาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้กันเลย ช่วง แบบฝึกท้ายบทเรียน โดยให้เด็กๆ ตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง โดยครูแตงจะมีคำถามมาให้เด็กๆด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อ ให้เด็กๆลองฝึกตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคำควบกล้ำลอกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คำถามข้อแรกกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ข้อใดเป็นคำควบกล้ำขอลอ ครูแตงมีตัวเลือกให้เด็กๆด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวเลือกดังนี้นะคะกอไก่ คล้าย ขอไข่ ขลาด ตอบข้อไหนนะ เดี๋ยวครูแตงจะกลับมาเฉลยค่ะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าขลาดนั้นก็คือคำที่เป็นคำควบกล้ำขอรอนะคะ ส่วนข้อกอไก่นั้นคือคำควบกล้ำคอรอค่ะ เรามาต่อกันที่คำถามข้อที่ 2 นะคะ ผลีผลามใช้พยัญชนะควบกล้ำใด ระหว่างกอไก่ พยัญชนะพอพานลอลิง ขอไข่ พยัญชนะผอผึ้งลอลิง เดี๋ยวครูแตงให้เวลาค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่าผลีผลามนั้นใช้พยัญชนะควบกล้ำผอลอตอบข้อขอไข่นะคะเด็กๆ เรามาต่อกันที่คำถามข้อที่ 3 นะคะ ข้อใดเติมพยัญชนะกลอแล้วมีความหมาย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากเราประสมคำแล้วจะอ่านออกเสียงว่าไกลนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าหากไปเติมกับสระโอแล้ว จะไม่มีความหมายนะคะเด็กๆ เรามาต่อกันที่คำถามข้อที่ 4 นะคะ ข้อใดใช้พยัญชนะควบกล้ำพอลอทุกคำ ครูแตงให้ตัวเลือกเด็กๆด้วยกัน 2 ตัวเลือกเช่นเคยนะคะกอไก่พลอย พวก ขอไข่ เพลง พลี คำตอบก็คือข้อขอไข่นะคะเด็กๆ เหตุผลที่ข้อกอไก่นั้นไม่ถูกต้องก็เพราะว่าคำว่าพวกนั้นมีพยัญชนะต้นเพียงแค่ตัวเดียว ก็คือตัวพอพานนะคะ ไม่ใช่คำควบกล้ำพอลอค่ะ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ เรามาต่อกันที่คำถามข้อสุดท้ายข้อที่ 5 คลอง คล้าย มีสิ่งใดที่เหมือนกัน ระหว่างกอไก่พยัญชนะต้นเหมือนกัน ขอไข่วรรณยุกต์เหมือนกัน คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่าคลองและคล้ายนั้น มีพยัญชนะต้นเหมือนกัน ตอบข้อกอไก่นะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นคำควบกล้ำคอลอเหมือนกันค่ะ มีใครตอบถูกทั้ง 5 ข้อไหมคะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องคำควบกล้ำลอที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นั้น เด็กๆมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถไปโหลดใบสรุปความรู้เรื่องคำควบกล้ำลอมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแตงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ